سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون أوصيكم بتقوى الله พี่น้องศรัทธาชนที่อีหม่านแล้วทั้งหลาย เราและท่านทั้งหลายต้องสุกร ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก ที่เรา ยังมีโอกาส ที่ขับรถมาละหมาดวันศุกร์วันนี้ ที่อัลลอฮ์ ยังไม่เอาวิญญาณของเรา นะครับในขณะที่เรานอนลงไป เพราะการนอนนั้นถือว่าเป็นการตายเล็ก และ ในขณะที่โอกาสทองอยู่กับเรา ที่ผมบอกว่าโอกาสทองอยู่กับเรานั้น สายตาของเรา ยังมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง หูของเรายังได้ยินเลือกฟังได้สิ่งดีสิ่งชั่ว เลือกมองได้สิ่งดีสิ่งชั่ว ลิ้นของเรา ยังมีโอกาสกระดิก แต่เราจะกระดิกไปในทางไหน มือของเราเท้าของเรา ยังเดินได้ ยังกระดิกกระเดี้ยได้ นี่คือโอกาสทองของเรา แต่บุคคลที่หมดโอกาสทองไปแล้ว ก็อาจจะเป็นพ่อเรา อาจจะเป็นแม่เราอาจจะเป็นพี่เราหรือน้องเราหรือญาติเราที่จบชีวิตไปแล้ว คนเหล่านั้นหมดโอกาสทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เปิดโอกาสให้มามีชีวิตในดุนยาตั้งแปดสิบปี แต่เขา อ่านกุรอานและอ่านหะดีษ ไม่ได้วิเคราะห์สักอายัดเดียว ไม่ได้ตรึกตรองสักหะดีษเดียว ก็เลยใช้ชีวิตอย่างเพลิดเพลินในดุนยา รู้ตัวอีกทีก็วิญญาณใกล้จะเคลื่อนออกจากร่างแล้ว พี่น้องครับ การดำเนินชีวิตของผู้ศรัทธาในดุนยานี้ พี่น้องต้องพิจารณาพี่น้องต้องตรึกตรอง โลกที่มันวิกฤตอยู่ทุกวันนี้ มีแต่การฆ่ากัน หน้าแรกของหนังสือพิมพ์จะมีการฉกชิงวิ่งราวฆ่ากันยิงกันฟันกันเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่า คนเหล่านั้นไม่ได้ตรึกตรองว่า สิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้นในดุนยานี่คิดว่ามันเกิดมาโดยธรรมชาติ พิจารณาครับ เขานั่งแล้วเขาพิจารณาว่าต้นมะพร้าวมันสูงตั้งสิบเมตรสูงตั้งแปดเมตรสามารถดึงน้ำจากในคลองขึ้นไปเลี้ยงลำต้นและมีน้ำหวานๆให้เรากินกาเฟสคิดครับแต่คิดแค่ธรรมชาติ คนเหล่านี้ พี่น้องคิดว่าอัลลอฮ์จะเปลี่ยนแปลงให้ไหม หมดสิทธิ์ครับ หมดสิทธิ์ที่อัลลอฮ์จะเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดังนั้น ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ถ้าเราไม่พิจารณาและถ้าเราไม่ติดตองอัลกุรอานพี่น้องครับ คืนนี้กลับไปเลยหรือวันนี้กลับไปเลย ไปเปิดดูอัลกุรอานใช้เวลาสักสองวันว่า อัลลอฮ์จบด้วยคำว่าอัฟลาตะกิลูน อัฟลาตะตะดับบารุน ทำไมเจ้าไม่ใช้ปัญญาทำไมเจ้าไม่จิตตองไปเปิดดูที่ว่ามันมามันมีกี่ร้อยอายะ ถ้าพี่น้องอ่านกุรอานแล้วไม่ตึกตรองอ่านหะดีษแล้วไม่ตึกตรองเนี่ย ผมต่อให้รอมฎอนคุณอ่านจบได้เจ็ดจบก็ไม่สามารถจะเป็นคนดีได้เพราะอะไรครับถ้าท่านไม่ตึกตองท่านจะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ได้อย่างไร หรือว่าอ่านเอาแค่ถูกตัว อ่านแค่ถูกฮุรุฟ อ่านแค่เสียงดี และไม่นำมาซึ่งการปฏิบัตินั้น สวรรค์ร้อยชั้นท่านจะเข้าชั้นไหนได้ สวรรค์มีร้อยชั้นท่านจะเลือกเข้าชั้นไหน ถ้าอ่านเอาแต่รางวัลอย่างเดียวและอ่านให้คนตายในกุโบร์ นี่คือเหตุของความวุ่นวายในโลกดุนยานี้ เพราะกุรอาน อัลลอฮ์ได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มาบอกกับประชาชาติทั้งโลก ฉะนั้นบรรดาเหล่าซอฮาบะห์นั้น เมื่อเขาได้รู้กุรอานจากท่านนบีสิบอายะห์ คนเหล่านี้จะท่องจำ เมื่อท่องจำแล้วจะนำมาปฏิบัติ เมื่อตัวเองนำมาปฏิบัติแล้วลูกคนในครอบครัวและสังคม ฉะนั้นฉายาของบรรดาเหล่าซอฮาบะห์หรือคนในยุคสามร้อยปีนั้น ได้รับฉายานามว่ากุรอานที่เดินบนพื้นดิน ดังนั้น ไม่ว่าตัวผมหรือพี่น้อง ตราบใดถ้าอ่านกุรอานแล้วไม่ตึกตองเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะเป็นบ่าวที่ต่ออัตต่ออัลลอฮ์ผมกล้าประกันครับพี่น้อง ดังนั้น ท่านอบูบักรินิสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านบอกว่า ไม่ใช่ฉันนะ อ่านหะดีษแล้วก็ไม่ปฏิบัติตาม ทุกหะดีษที่ผ่านจากฉันไปเนี่ย ฉันจะนำมาซึ่งการปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม เพราะฉันกลัวเหลือเกินว่า ฉันอ่านหะดีษแล้วไม่นำมาซึ่งการปฏิบัตินั้น กลัวอัลลอฮ์จะให้หัวใจของฉันเขวออกจากซิรอตัลมุสตะกีม พอหรือยังครับคำพูดของชาวสวรรค์คนนี้ ที่อ่านกุรอานอ่านหะดีษและก็ตึกตอง เอาอายะเดียวพี่น้องครับให้พี่น้องได้ตึกตองในวันนี้ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม วะมาคอลักตุนญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน พอหรือยังครับพี่น้อง ฉันไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาเพื่ออื่นใด สร้างมาเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นมาเคารพภักดีต่อฉัน พี่น้องครับตามีมบินออส เป็นชาวนาซอรอ มาเข้ารับ อิสลาม อ่านกุรอานอายะเดียว ตึกตองตั้งแต่อิสาจนกระทั่งถึงซุบฮี ดังนั้น เมื่อเราไม่ตรึกตรองอัลกุรอาน เราก็ไม่รู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยสร้างเรามาให้มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เพื่ออะไร ดังนั้น พี่น้องครับ ลีไอยะฮดียกัลลอฮุบิกะรอจุลันวาฮิดัน ค็อยรุลละกะมินฮุมารินนิอัม ท่านรอซูลได้บอกกับลูกเขยคือท่านไซนาอาลี ในการที่ท่านออกไปเรียกร้อง ออกไปเชิญชวนไปนานๆแต่ได้คนเดียว นบีบอกดีกว่าเจ้าได้อูฐสีแดงเป็นร้อยร้อยตัวเป็นพันพันตัว เพราะอูฐสีแดงคนขี่เป็นคนมีเกียรติและเป็นอูฐที่มีราคาแพงที่สุดในยุคของท่านรอซูล ถึงเวลาแล้วหรือยังครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ที่เราจะแบ่งเวลาอ่านกุรอาน แบ่งเวลาตึกตองอ่านกุรอาน ท่านอย่าคิดนะ ว่าเรานั้นอาจจะไม่เหมือนกับลิเบีย อาจจะไม่เหมือนกับซีเรียไม่แน่อาจจะหนักกว่านั้น ทำไมครับอัลลอฮ์จึงลงโทษคนอาหรับหนักเพราะคนอาหรับนี่อ่านกุรอานและเข้าใจเลยแต่มันดื้อรั้นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จึงเอามันหนักหนัก เพื่อที่จะให้คนที่ยังไม่โดนได้ตระได้ตระหนักและก็ตึกตองอัลกุรอาน ดังนั้น เมื่อเราและท่านทั้งหลายรู้ว่า เราถูกสร้างเพื่อมาอิบาดาต่ออัลลอฮ์และทุกวันนี้ เราแบ่งเวลาให้อัลลอฮ์ไหม แบ่งตาแบ่งหูแบ่งลิ้น ไปกับการต่ออัตต่อพระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ หลักมันมีอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าหากว่าท่านยังเพลินกับดุนยา อย่าลืมนะว่า ยาอิบาดียัลลซีนะอัศรฟูอะลาอัมฟุซิฮิม โอบรรดาบ่าวของฉันที่ใช้ชีวิตเลอะเลอะ ไม่พิจารณาไม่ตึกตองว่าเกิดมามีชีวิตในดุนยาเพื่ออะไร ลาตักนะตูมิรอห์มะติลลาห์อย่าได้หมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์จะชั่วจะเลวยังไงก็ช่าง อินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะยามีอา แท้ที่จริงอัลลอฮ์นั้นอภัยโทษบาปกรรมที่จะมีอภัยโทษหมด อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรรอฮีมแท้ที่จริงอัลลอฮ์นั้นเมตตาและอภัยเสมอ พี่น้องครับ หกสิบปีที่ผ่านมาเวลานี้ย่างเข้าหกสิบเอ็ด ท่านชั่วกับอัลลอฮ์ ท่านไม่เคยสนใจแม้กระทั่งตัวเองและแบบอย่างดีๆให้กับลูก ท่านได้ไปฟังศาสนา ท่านได้คิดท่านได้ตรึกตรอง ท่านก็คิดจะตบัดตัวต่ออัลลอฮ์แต่พอคิดถึงบาปกรรมความชั่วที่ทำซีนาที่ดื่มเหล้า อัลลอฮ์จะอภัยให้เราไหวไหมอย่านะครับ ตราบใดที่ท่านไม่มีชิริก ต่อให้บาปตั้งแต่ฟ้าจดดินอัลลอฮ์อภัย อัลลอฮ์อภัยแต่ถ้ามีชิริกยังไม่เลิก อย่าละหมาดนะครับถ้าชิริกไม่เลิกอย่าละหมาดเป็นเด็ดขาดถ้าชิริกไม่เลิก อัลลอฮ์ไม่รับครับ ท่านจะทำความดีเท่าไหร่ก็ตามไม่รับพิจารณา เพราะเรื่องชิริกคือการที่ท่านเอาสิ่งอื่นมาคู่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์โกรธไหม ดังนั้น พี่น้องครับ อินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอา แท้ที่จริงอัลลอฮ์นั้นอภัยโทษให้กับท่านทั้งหมดแต่นอกจากชิริก ชิริกกับอัลลอฮ์ ชิรกุลมะฮับบะชิริกในการคั่งไข่โตคูชิริกในการคั่งไข่อามีร อามีรสั่งโตคูสั่งอัลลอฮ์รอซูลไว้ทีหลังถ้าอย่างนี้ไม่เตาบัตเตรียมได้เลยนรก ใครบอกครับอัลลอฮ์รอซูลบอกครับไม่ใช่ผมมามีอารมณ์คุยกับพี่น้อง ดังนั้นหะดีษต้นนี้หรือกุรอานอายะนี้ แสดงให้เห็นว่าคนที่อัลลอฮ์เกลียดที่สุดคือคนทำชั่วจนกระทั่งเขาหามไปกูโบ ทำชิริกทำบิดา ยังไม่ได้คิดอีกหรือพี่น้องโลกมันจะแตกอยู่แล้วอ่ะ เจ็ดสิบบางครั้งผมเห็นอาบน้ำละหมาดยังไม่ถูกเลยอ่ะยังเช็ดต้นคออยู่เลย พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ลาตะฮซัน อาลามาฟาตะมาฟาตะกะ ฟะอินนะอินดะกะเนียมันกะซีรอตัน ท่านอย่าโศกเศร้านะ บนสิ่งที่ได้หลุดลอยจากเจ้าไปที่เป็นเนี่ยมาอันยิ่งใหญ่อย่าโศกเศร้า ทำไมล่ะครับฟักกิรฟิลเนียมิลลาฮิลญะลีล อัลลอฮุอักบัร จงระลึกถึงเนียมัตของอัลลอฮ์อันใหญ่หลวงที่ให้กับเจ้า วะฟีอาตออาตียาติฮิลญะซีละ และจากการให้ของพระองค์ที่มโหฬารให้เยอะแยะเลย วัชกุรฮุอาลาฮาซิฮินนิอัม จงระลึกถึงเนียมัตอันนี้ที่อัลลอฮ์ให้กับเจ้าเจ้าต้องขอบคุณ ว่าอัลัม ท่านทั้งหลายจงทราบเถิด อันนะกะมะมุมะกมูรนบิอาตบิอาติยาติ ว่าแท้ที่จริงท่านนั้น จมอยู่กับเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้แต่ท่านไม่รู้ตัว ท่านไม่รู้ตัวเลยว่าอัลลอฮ์ให้อะไรกับท่าน กอละซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา ถ้าท่านจะนับ ท่านจะคำนวณเนียมะที่อัลลอฮ์ให้กับเจ้าเจ้าคำนวณไม่ได้ วะกาลตะอาลาอัยฎอน วะอัสบะกะอะลัยกุมเนียมะตันเนียมะตุนซอฮิเราะตุนวะบาตินะ วะอัสบะกะอะลัยกุม อัลลอฮ์ได้ให้ท่านทั้งหลายนั้นได้จมอยู่กับเนียมัตทั้งบาตินะวะซอฮิเราะห์เนียมัตที่มองเห็นและก็เนียมัตที่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับมันเป็นคำถาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อัลัมนะจะละอัลัมนะจะอัลละฮูไอนัย อัลลอฮ์ถามว่าเราไม่ได้ทำให้เจ้ามีสองดวงตาหรอกหรือ ให้ไหมครับให้ตาเราหรือเปล่า วะลิซานะวะซะฟะตัยนิให้ลิ้นแล้วก็ให้ริมฝีปากของท่านสองปากเพื่อจะพูดได้ วะฮะไดนาฮุนนัจไดนีและ ได้ชี้ทางให้กับท่านถึงสองทาง ทางดีและทางชั่ว นี่เป็นคำถามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เนียมุนเนียมุนตัตรอ เนียมัตที่ท่านเห็นอยู่ทุกวันนี้แต่ว่าท่านลืมคิดท่านลืมพิจารณาหนึ่ง เนียมะตุลฮายาต เนียมัตที่อัลลอฮ์ยังให้เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นเนียมัตไหม สอง ว่าเนียมะตุลอาฟียะห์ เนียมัตที่อัลลอฮ์ให้สุขภาพเราแข็งแรงกับเศรษฐีร้อยล้านนอนข้างบ้านเราหมอเขียนไว้ที่หัวเตียงว่าให้ท่านทานอาหารได้สองกีบส้มได้สองกีบข้าวต้มได้สองช้อนร้อยล้านอยู่ในธนาคารและท่านสุขสบายเนี่ยท่านเห็นถึงเนี่ยมัดของท่านบ้างหรือเปล่าที่จะทรยศต่ออัลลอฮ์ที่จะทำชิริกที่จะทำบิดอะห์ท่านคิดหรือเปล่า ต่อมาพี่น้องครับ เนี่ยมาตุซัมมีเนี่ยมาที่ได้ยิน ว่าเนี่ยมาตุลบะซัร เนี่ยมาที่มองเห็น วันยะไดนี่วะริจไลนี่ทั้งสองมือและสองเท้าวัลมาวัลฮาวาวัลกอซา น้ำอาหารอากาศ ท่านพิจารณาหรือเปล่า เนี่ยมัดไหม เนี่ยมัดไหม ดังนั้น วะมินอายัลลิฮาแต่ใหญ่สุด อันนี้ยังเล็ก ใหญ่สุด เนี่ยมาตุลฮิดายะร็อบบานียะห์ ให้เราได้เข้าใจเรื่องราวของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์นี่มันเป็นเนียมัตเท่าไหร่ครับพี่น้อง ดังนั้น อัลอิสลาม อิสลาม ยากูลุอะฮัดุนนาส คนหนึ่งในมวลหมู่มนุษย์ได้กล่าวว่า อัตุรีด บิลยูนดอลลาร์ฟีไอไน คนหนึ่งจากเป็นคนมุสลิมเขากล่าวว่า ท่านต้องการไหม สายตาของท่านสองข้างฉันขอซื้อสักสองร้อยล้าน มีใครให้ไหมครับมีใครต้องการขายไหม สองข้างห้าล้าน ขายไหมครับ อัตุรีดบิลยอนดอลลาร์ฟีอุซุนัย หูของท่าน ล้านหรือสองล้านดอลลาร์ท่านขายไหม อัตุรีดบิลยอนดอลลาร์ฟีริจไลกะมือของท่านเท้าของท่าน มีคนขอซื้อข้างละล้านท่านขายไหม อัตุรีดบิลยอนดอลลาร์ฟิลกอลบิดหัวใจของเจ้าที่อยู่ในนี้ ท่านขายไหมจะขอซื้อสัก สิบล้าน วะมินอัมวาลิตออิลาอินดะกะมาวะมาอัดไดตะสุกรฮา อัลลอฮุอักบัร พี่น้องครับ ทรัพย์ของท่านอันมโหฬารที่อยู่ในธนาคาร อยู่ที่ท่านแต่ ท่านไม่ได้ใช้ไปกับการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องนึกสิครับ เวลาพี่น้องนอนอยู่บ้านกลางคืนคนเดียวบ้านกว้างๆตื่นมาตอนตีหนึ่งตีสอง ถ้าท่านไปนอนในกุโบร์ ใครเป็นเพื่อนท่าน ดังนั้นผมฝากในช่วงสุดท้ายของคุตบะห์ ไม่ต้องเรียนอะไรให้มันเลอะเทอะ ไม่ต้องเรียนอะไรให้มันเลอะเทอะท่านตอบคำถามในกุโบร์ให้ได้สามอย่าง มัรรับบุกะใครเป็นเจ้าเรามีอัลลอฮ์องเดียวหรือเปล่าเวลานี้ หรือมีโต๊ะครูด้วยมีกุโบร์ด้วย มัรรับบุกะใครเป็นเจ้า เราน่ะมีเจ้าเยอะเหมือนกับกาเฟรเยอะแยะ ว่ามันนบียุกะใครเป็นนบีของท่านตามสุนนะจริงไหม ตามสุนนะจริงไหมไอ้ภาพแสดงออกข้างนอกตามสุนนะน่ะกาเฟรมันก็ทำได้ไม่ต้องเราหรอก สาม ว่ามาอิมามุกะใครเป็นอิหม่ามของท่าน เรียนที่จะไปตอบในกูโบอย่าไปเรียนเลอะเทอะ ชิริกกับบรกัตซูฟีตริกัตเยอะแยะมากมายกายกองเลอะเทอะพี่น้องจะตายแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าจะให้มาเลกามาหาหรือว่าจะให้ชัยฏอนมาหาถ้าจะให้ชัยฏอนมาหาเรียนอื่นจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์เชิญเลยครับพี่น้องอะกูลุกอลีฮาซาวะตักฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตักฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.